วัดหัวลำโพง เดิมมีชื่อว่าวัดวัวลำพอง และเมื่อรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดกฐินที่วัดวัวลำพอง จึงได้โปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อวัดใหม่ และพระราชทานนามว่า วัดหัวลำโพง
พระประธานในแต่ละวัน วันอาทิตย์ ปางถวายเนตร วันจันทร์ ปางห้ามญาติหรือปางห้ามสมุทร วันอังคาร ปางไสยาสน์หรือปางปรินิพพาน วันพุธกลางวัน ปางอุ้มบาตร วันพุธกลางคืน ปางป่าเลไลยก์ วันพฤหัส ปางสมาธิหรือปางตรัสรู้ วันศุกร์ ปางรำพึง และวันเสาร์ ปางนาคปรก
พระประธานในโบสถ์เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระนามว่าพระพุทธมงคล ซึ่งตามความเชื่อแล้ว การขอพรกับพระพุทธรูปปางมารวิชัย จะช่วยปกป้องในเรื่องของภัยจากศัตรู ทั้งจากการงานและการเงินต่างๆ
ทั้งนี้ฝาผนังพระอุโบสถวัดหัวลำโพง เป็นฝีมือของอาจารย์สาคร โสภา อาจารย์วิทยาลัยช่างศิลป์ กรมศิลปากร งานของอาจารย์สาคร โสภา เป็นศิลปินยุคปัจจุบัน แต่ยังรักษาขนบงานเขียนภาพแบบเก่าที่นิยม เช่น ด้านหลังพระประธานวาดภาพไตรภูมิ ผนังด้านยาวสองด้านเป็นภาพพุทธประวัติและรามเกียรติ์ ผนังหุ้มกลองด้านตรงข้ามพระประธาน วาดภาพมารผจญ มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมอยู่เหนือประตู
คริสตจักรสองสามย่าน เป็นคริสตจักรที่เริ่มต้นจากการนมัสการร่วมกันของกลุ่มคนที่มีความเชื่อในพระเยซู ก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2446 จากกลุ่มมิชชันนารีที่มีความตั้งใจในการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ในประเทศไทย ในปัจจุบันคริสตจักรสองสามย่านยังคงเป็นศูนย์กลางของการสอนธรรมคำสอนของพระคริสต์ สถานที่นมัสการ การช่วยเหลือชุมชน และสร้างกิจกรรมที่ส่งเสริมการเติบโตทางจิตวิญญาณของสมาชิก รวมทั้งเป็นสถานที่ที่เปิดกว้างให้กับผู้ที่สนใจในการศึกษาศาสนาคริสต์ จุดสังเกต คริสตจักรสองเดินเข้ามาจะเจอเครื่องหมายไม้กางเขน เป็นสัญลักษณ์หลักความเชื่อคริสตชน การไถ่บาป การให้อภัยสิ้น การชนะบาปและความตาย การกลับคืนชีพ วัดแขกหรือวัดพระศรีมหาอุมาเทวี สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ถวายการบูชาพระแม่มารีอัมมัน ซึ่งเป็นอวตารของพระแม่อุมาเทวี พระชายาของพระศิวะ โดยมีหลักฐานปรากฏมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 ในราวๆช่วงปี พ.ศ. 2453 ถึง 2454 แต่เดิมแล้ววัดแขกไม่ได้ตั้งอยู่ที่ถนนปั้นสีลมเหมือนในปัจจุบัน แต่เป็นศาลไม้ใต้ต้นสะเดาในไร่อ้อยริมคลองสีลมแถวแถววัดวัวลำพองหรือหัวลำโพงในปัจจุบัน โดยมีนายไวตีพ่อค้าวัวและชาวฮินดูที่มาตั้งบ้านเรือนอยู่ในแถวหัวลำโพงและบางรักในสมัยนั้นได้มีศรัทธาสร้างวัดขึ้นเพื่อเป็นที่บูชาพระแม่อุมาเทวี ตามความเชื่อทางศาสนาฮินดู ภายในจะประกอบไปด้วยเทพเจ้าและเทวีต่างๆ โดยภายในเทวสถานแห่งนี้ มีเทพและเทวีอยู่ 9 องค์ คือพระพิฆเนศ พระศิวะ พระกฤษณะ พระวิษณุ พระลักษมี พระขันธกุมาร พระแม่มารีอัมมัน พระแม่กาลี และพระสรัสวดี เนื่องด้วยการที่เขาไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายรูปภายใน ข้างในนะคะ จะมีให้เราถอดหมวกใส่แมสเพื่อป้องกันการติดโรคค่ะ แล้วก็จะมีที่จำหน่ายของถวาย มีชุด 50 บาท แล้วก็100 ชุด100นะคะ จะมีดอกบัวกับน้ำดื่ม ส่วนชุด 50 บาทจะมีน้ำดื่มค่ะ พอเราเข้าไปนะคะ เขาจะให้เรา เข้าไปไหว้ตรงข้างหน้าเลยค่ะ เนื่องจากที่วันที่เราไปนะคะ เป็นวันที่มีคนเยอะค่ะ เลยทำให้เขาบอกว่าไม่ต้องเปิดบทสวดก็ได้ ให้เราขอพรเลยโดยตั้งจิตอธิษฐาน เสร็จแล้วก็ให้เราเดินไปข้างในค่ะ พอเราเดินเข้าไปเราจะต่อแถวนะคะ แล้วพราหมณ์ค่ะ จะมาเจิมหน้าผากให้เรา พอเขาเจิมเสร็จเราจะเดินเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนำของถวายเราให้กับพราหมณ์ข้างในค่ะ แล้วเขาจะให้ถาดกับน้ำดื่มมานะคะ สำหรับคนที่มีดอกไม้ที่ซื้อชุด 100 บาทเนี่ยจะสามารถเอามาไหว้พระแม่ที่อยู่ข้างๆได้ค่ะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อเนี่ยก็สามารถเอาถาดไปคืนและเอาน้ำดื่มกลับบ้านได้เลย และทางออกนะคะจะมีขายพวกยันค่ะ ไว้บูชาเป็นองค์อย่างพระพิฆเนศเป็นต้นค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมีเยลลี่ด้วยคิดว่านะโอ้โหหวานหวาน อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ความหวาน ทุกคน แต่กูกิน
เลย
ทุกคนเราจะลองชิม อันนี้ไม่หวานเท่าสองอันที่แล้ว
แต่ก็ยังเหมือน ตัวน้ำตาลอยู่ดีอะ
มันหืดนิดนึง อร่อยอร่อย หืดนิดนึงอร่อย
ไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสองสาม
ยังมีแผ่นเงินด้วยนะทุกคน อันนี้เป็นของน้องเจ้า
นี่นะคะ เราจะมารีวิวเป็น
แล้วค่อยๆอีท
ค่อยๆ eat เป็น
อร่อยปะ นมไหมหรือถั่ว
หวานหวานเหมือน
นั่ง468แล้วก็ต้องต่อ12
อะไรอย่างแต่หวานมาก
โอเค
หรือว่าเรา
ซอสเยอะคืออร่อยมาก
อ่า
เดี๋ยวเรามาลอง
ใช่ไง
ต้องถ่ายแนวตั้ง
เหมือนปึกน้ำตาลนะทุกคน
หวานมาก
ใช่เขาบอกว่าขนมหวาน
โอ้ โคตรหวานเลยอ่ะ
จริงเหรอ แล้วจะไปมันยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยอ่ะ อันไหน
เราจะนั่งรถเมล์ย้อนไปนั่งเอ็มไหม
เอออย่างนี้ก็ได้นั่งรถเมล์ก็ได้
หอม
เออ
หอมมาก
เพราะน่าจะไกลอยู่
นั่งรถเมล์ไป 163มันผ่านไปแล้ว
เหมือนกิน
นั่งรอแล้วมาละนะ
อยากชิมอ่ะอย
หวานไหมกินอะไรกิน
เหมือนกินน้ำตาลอ่ะ
ากชิมนิดนึงได้ไหม
feel น้ำตาลร่วนๆหน่อยอ่ะ
เหมือนกินน้ำตาลแบบน้ำตาลปี๊บอ่ะ
กินไหมกินไหม
เหมือนกินน้ำตาลปี๊บหวานมาก
หวานสุด
แต่หอมมาก
งั้นเรานั่งรถเมล์ไปลงเอ็ม46ไหมอ่ะหรือว่า
ปิดก่อน
ถ้านั่งรถเมล์ก็ลงสีลม 8แล้วก็เดินไป
ต่อ เดินต่อเดินต่อ แล้ว
ต้องไปโบกๆเออวันนี้เราไม่จอด
แล้วขอกินน้ำแอปเปิ้ลก่อนนะทุกคน เรากินน้ำแอปเปิ้ลของเราก่อน
นั่ง163ถ้ารอ163ก็ได้
อันนี้เป็นน้ำแอปเปิ้ลอันนี้คืออะไรอ่ะกินได้ปะ เอาทิ้งนี่ก่อน
เอาเลย
504ไปได้ปะ เราต้องนั่งขึ้นรถคันไหนไปอ่ะ
จะนั่ง163กลับไหม
เออได้ได้ไม่รู้คันไหนไปได้บ้าง
อันนี้อะ เรา เอาอะไรกันก่อน
เหมือนเมื่อกี้อะ
อันนี้เหมือนโดนัทบ้านเราอะ
พี่วิวโดนัทแต่ร่วนหวาน
ไม่เป็นโดนัทแบบว่า
โดนัทน้ำตาลอะ
เหมือนโดนรสชาติเหมือนโดนัทบ้านเราน้ำตาลเยอะๆเหมือน
น้ำตาล
Krispy Kreme เลยแบบว่า Krispy Kreme ที่แบบว่าร่วน
ฟิวๆนะ
ๆน้ำตาลเยอะๆมัน Krispy Kreme ร่วนๆเหรอ
ใช่ เก็บไป
เก็บก่อน
เออวันนี้น้องแอปเปิ้ล
เรากินน้ำแอปเปิลของเราก่อน
ต้อง163ก็รอ163ก็ได้
อันนี้เป็นน้ำแอปเปิล
มัสยิดมีราซุดดีน เป็นมัสยิดประจำชุมชนของแขกยะวาที่อพยพมาจากเกาะชวาของอินโดนีเซีย เคยอยู่ในซอยต่วนโสซอยแต่เดิมเป็นเรือนไม้มาตั้งแต่ พ.ศ. 2455 ก่อนที่นายมานิต ฮัจญีมูฮัมหมัด ไมตินจะซื้อบ้านพร้อมที่ดินเป็นมัสยิดเดิมใน พ.ศ. 2526 สร้างเป็นมัสยิดใหม่ขึ้น และมัสยิดแห่งนี้ยังเป็นที่ละหมาดของพ่อค้าแม่ค้า นักธุรกิจ และนักท่องเที่ยวชาวมุสลิม รวมถึงชาวแอฟริกันที่ พักอาศัยในย่านนี้เป็นจำนวนมาก ผ้าคลุมกะฮะ คือผ้าคลุมหรือผ้าห่มที่ใช้ปกปิดอาคารกะฮะ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในศาสนาอิสลาม ตั้งอยู่ในเมืองมักกะฮ์ ประเทศซาอุดีอาระเบีย ผ้าคลุมกะฮะจะถูกเปลี่ยนทุกปีในวันฮัจญ์ โดยปกติจะทำจากผ้าสีดำ ปักลวดลายด้วยทองบริสุทธิ์และเงิน เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้